เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันวิธีการใส่ข้อความสวยๆนะคะ หรือว่าการใส่ซับวิดีโอนะคะ และใส่ซับวิดีโอแบบธรรมดาเราเบื่อแล้วใช่ไหมคะ คือใส่มาบ่อยแล้ว แล้วทีนี้เราจะใส่ยังไงให้มันดูพรีเมียมให้มันดูสวยสดใส เดี๋ยวเรามาเรียนรู้วิธีการใส่ซับสวยๆแบบนี้กันค่ะ
อันดับแรกให้คุณเลือก background สีเขียวแบบนี้เข้ามานะคะ แล้วก็ใส่ตัวหนังสือเป็นสีเขียวด้วยนะคะ แล้วก็เราก็ใส่ขอบให้กับตัวหนังสือนะคะ อาจจะเป็นขอบสีดำสีแดงหรือว่าสีอะไรก็แล้วแต่ที่เราชอบนะคะ อันนี้ Coachnoi ใส่ขอบสีดำนะคะ แนะนำนะคะให้ใช้ตัวหนังสือหนาๆนะ มันจะได้ดูสวยมากขึ้นนะคะ พอเสร็จแล้วเราใส่ตัวหนังสือเสร็จแล้วนะคะ แต่งขอบเสร็จแล้วเราก็ Export โครงการเลยค่ะ พอเราได้ข้อความที่เราต้องการแล้วเราก็ Export ออกไปเลยพอเรา Export เสร็จแล้วนะคะ ให้เราไปสร้างโปรเจกต์ใหม่เลยนะคะ ไปเลือกโปรเจกต์ใหม่ขนาดที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ให้นำวิดีโอเข้ามาได้เลยค่ะนะคะ ก็ใส่วิดีโอก่อนเนาะพอได้วิดีโอแล้วไปที่ layer นะคะ เพื่อนำงานที่เรา Export ตะกี้นะคะเข้ามานะคะ แล้วก็วางเขาในตำแหน่งที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ไปที่ Chroma Key เพื่อกัดสีเขียวออกนะคะ แล้วก็เราก็พยายามกัดสีเขียวให้เนียนที่สุดนะ แล้วก็ตัดส่วนวิดีโอที่เราไม่ต้องการทิ้งนะคะ ถ้าคุณต้องการใส่เป็นซับวิดีโอคุณก็สามารถพิมพ์ตัวหนังสือตัวเล็กๆได้นะคะ อันนี้Coachnoiยกตัวอย่างเนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะที่จะทำให้วิดีโอของเราดูแปลกหูแปลกตานะคะ แล้วก็ดูสวยงามเนาะ ก็ลองนำไปใช้กันดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับCoachnoiด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
Just run away with me, darling.